ครับผม
อืม
เอาละครับฮะยังไงขอบคุณมากครับคุณพิชิตครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณ
ครับคุณพิชิตชัยมงคลนะฮะจากกลุ่มประชาชนคนไทยไปยื่นหนังสือแล้วนะฮะหยอดใส่ตู้แดง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ข้างทำเนียบรัฐบาลเลยนะฮะก่อนจะพักเรามีแคมเปญ50
ค่ะ
ปีเนชั่นนะฮะผู้โชคดีนะครับมาฝากกันนะครับน้องมิวฮะ
ใช่ค่ะ ผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์เมื่อวานกันก่อน คุณผู้ชมคะนาวิพลัสปีนส์นะคะ มี 3 รางวัลด้วยกันค่ะ ดูรายชื่อผู้โชคดีของเมื่อวานนี้นะคะ คุณณัฐวรรณเจียรนัยการค่ะ อันนี้จากชลบุรีนราพัฒน์แจ่มจันทร์ชลบุรี และคุณรำพวัฒนศักดิ์สุรำไพจากระยอง อันนี้ 3 ท่านนะคะ
โอ้โหชื่
ส่วนใช่ชื่อยาวมากชื่อเพราะมากด้วยนะคะ
อยาวมาก <laughs> ครับ
ทั้ง 3 ท่านยินดีด้วยค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะ อยากร่วมสนุกกับเนชั่นกรองข่าวของเรามีรางวัลมาแจกกันทุกวันนะคะ ล่าสุดเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์บอนแบกค่ะ ร่วมเฉลิมฉลอง 50 ปีเนชั่นในเดือนนี้กับ Happy Shopping นะคะ ที่ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า 85% นอกจากนี้ยังได้รับส่วนลดต่อที่ 2 รับส่วนลดทันที 100 บาทค่ะ เมื่อซื้อครบ 2,000 บาทกับสินค้าที่ร่วมรายการ ยาวจนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ แต่วันนี้อย่างที่บอกพิเศษสุดๆกับเนชั่นกรองข่าวค่ะ Happy Shopping มีสินค้ามาแจกให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลย ผลิตภัณฑ์บอนแบกนะคะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม โดยผลิตจากรังนกแท้ธรรมชาติที่มีคุณภาพ ดื่มได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนค่ะ แจกทดลองฟรี 3 รางวัล รางวัลละ 1 กล่องนะคะ มูลค่า 600 บาทค่ะ วิธีร่วมสนุกง่ายๆ คุณผู้ชมคะ เห็น QR code มุมจออยู่ตอนนี้ไหมคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สแกน QR code มุมจอได้เลยตอนนี้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ @happy_shopping ค่ะ ส่งข้อความเข้าไปไลน์ที่แอดไปเลยนะคะว่า Happy 50 ปีเนชั่น จากนั้นตามด้วยชื่อสกุล หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ทีมงานก็จะสุ่มแจกรางวัลจับขึ้นมา 3 รายชื่อนะคะ ก็รับผลิตภัณฑ์ดีๆ จากเนชั่นกรองข่าวของเราไปเลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ทุกวันของรายการรอติดตามก็ได้ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
ครับนะฮะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะคนที่ถือว่าอยากจะให้คุณทักษิณกลับบ้าน ต้องมาฟังว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านได้หรือไม่เป็นความจริงหรือความฝันเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
ค่ะ
ฉลอง 50 ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า 85% และรับส่วนลดทัน